สวัสดีครับ วันนี้ว่างๆนะครับ เรามารีวิวจักรยาน LA Neo R16 กันนะครับ คร่าวๆนะครับสำหรับท่านมือใหม่หรือว่าคนที่ชอบจักรยานที่งบไม่แรงมากนะครับ ราคาไม่ถึง 8,000 ครับ ดูกันนะครับ shifter เป็นของ Shimano Caris นะครับ จักรยานทรง aero ครับ ทรงสวยเลยทีเดียว อันนี้ก็จะเหมาะกับคนที่ไม่ได้เน้นเอาไปปั่นแข่งนะครับ คือปั่นออกกำลังกาย ตีนผีก็เป็นคาริส ตีนผีคาริส อันนี้สับจานหน้านะครับ สับจานหน้าก็คาริสนะครับ ตีนผีคาริส8 speed รูปทรงก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมได้มาในราคา 6,700 บาท นี่ก็รีวิวคร่าวๆนะครับ ผมก็ไม่ได้รู้ลึกอะไรมากครับ แต่ชอบปั่นนะครับ รูปทรงสวยเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ นี่ก็ให้ดูคร่าวๆครับ วันนี้ว่างๆ เลยมารีวิวให้ดูคร่าวๆครับสำหรับเป็นการตัดสินใจสำหรับท่านที่อยากได้นะครับ อยากลองปั่นเสือหมอบในราคาที่ไม่แพง แล้วก็สวยด้วยนะครับ เนี่ยแบรนด์ไทยเรายี่ห้อ LA ครับ สวยใช้ได้ครับ ขอบคุณครับ